นี้ก็คือ ผักมังสวิรัติของป้าโมนานะคะ เนาะ มื้อกลางวันนะคะ มังสวิรัติกินแต่ผัก ผักกับเห็ด อันนี้เป็นเห็ด เห็ด บ้านเรา ชอบนะคะ ตักน้ำหน่อย อาหารมังสวิรัติ เดี๋ยวไปอุ่นข้าวนะคะ เดี๋ยวเอากับนี้ไปอุ่นด้วย เห็นไหมบทจะนึกชื่อไม่ออกก็นึกชื่อไม่ออกนะคะ เห็ดหูหนูเหรอ ไม่ใช่ เห็ดอะไร นึกชื่อไม่ออกแล้วอะ เห็ดนั่นแหละนะ <laughs> เดี๋ยวไปอุ่นนะคะ